หนูไม่อยากให้มันโผล่มาเลย
Amazing Amazing
มันเลยลวงไว้พอนมาจ่อหลายมัน
ผลงานปู่ยูรปลูกไว้เมื่อปีสามศูนย์ ตอนนี้ก็ Amazing มาเต็ม
นั่นแล้ว
มาเต็มเลยมาเต็มเลยมาเต็มเลย
มันมันสูกัน
บ้านพักนาโรงพยาบาลค่ายสุรนารี โอ้จัดเต็ม นี่ ดูสิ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  อ่อนซ้อนหลาย ดอกไม้พวกนี้จังได้งามคักงามแท้แน่แท้ ห่างจากพื้นดินประมาณ เม็ดหนึ่งเลยออก ช่อบัก งามเลย เพราะ ไปตัดกิ่งมันมั้งแต่งกิ่งมันเลยกิ่งสมบูรณ์ออกดอก บักงามคัก เป็นพวงใหญ่โอ้ นี่แหละเขาว่าสวยแต่รูปจูบบ่หอมเนาะ เอาความสุขทางใจ ชมดอกไม้งามๆกับดอกจานฤดูนี้ Amazing คัก ปลูกไว้ อยู่บ้านพัก สมัยยังรับราชการอยู่ บ้านหลังนี้ก็เป็นยกต่อ ให้ทายาท เป็นผู้รับช่วงต่อ แต่ปู่ยูรก็ยังอยู่ในบ้านเลขที่นี่ครอบ บ้านเลขที่ ครอบครองอยู่ แต่ลูกเป็นเจ้าของบ้านมัน เขามาพัฒนาคุณภาพชีวิต เพื่อรับตรวจจากท่อบอปีนี้โอ้ยดอกไม้ แต่ละมือแต่ละเว้น มัก มักคักมักคักดอกไม้งาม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  มาอดซ้อนอยู่วะ สวัสดีครับเมื่อนี้พบกับปู่ยูรโคราช เสนอผลงาน ที่ได้ปลูกไว้เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ บวกลบคูณหารเอาฮอดปัจจุบันจักปี ต้น ต้นจาน เอามาปลูกไว้ บ้านพักหนาโรงพยาบาลค่ายสุรนารี ปีนี้โอ้ย หมักม่วงดอกไม้ออกดอกสนั่น สุดยอดเลย ตั้งแต่ปีสามศูนย์นี่ บ้านพักค่ายสุรนารีนะครับ ผลงานที่ประทับใจคือช่อนี้ ช่อช่อนี้ ห่างจากพื้นดินประมาณ เมตรหนึ่ง พวงหมก พวงใหญ่เลย สวยคักสวยแน่งามคักงามแน่ หือ ต่อไป ดอกคูณ ประมาณมีนาเมษา ช่วงนี้ก็ดอกจานสะพรั่ง ใหญ่เฮี้ยง มาพัฒนาบ้าน ตรวจคุณภาพชีวิต ห้างก็ห้างหกก็หก <laughs> เอา โอ้ยอดสอดเด้กูอยาก มานอนเฝ้าเด้ ไปบ้านพักได้ค่ายเจอ ดอกสีส้ม มาบ้านสวนโตเจอดอกสีม่วงเอา มาคักแท้ นี่ซุ่มข้างบ้านปู่ยูร พวงคามพวงคราม จะเจอมัน ภาพมุมสูง พื้นที่ ซุ่ม ประมาณ หกคูณสิบเมตร เต็ม คิวต่อไป คิวต่อไปกำลังมา คิวต่อไปกำลังมา